ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ อ่ามาพบกันอีกแล้วครับ วันสงกรานต์วันสุดท้ายเนาะครับ วันนี้เอ่อผมก็ไม่ได้ ไปเที่ยวไหนเนาะก็ อยู่กับ สวน ทุเรียนเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะพาทุกๆคนเดินชมสวนทุเรียนของผมเนาะ ว่าช่วงนี้มันแห้งแล้งมากนะครับ แล้งมากเลยปีนี้ไม่รู้น้ำจะพอหรือเปล่านะครับ ไปเดินชมสวนด้วยกันครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็อยู่สวนทุเรียนโครงการภูเงินภูทอง อ่าพิกัดตำบลนาดีอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ของเราเช่นเคยนะครับ ปีนี้แห้งแล้งมากครับ แต่ว่า ต้นทุเรียนของเราชอบนะครับต้นทุเรียนจะใบเขียวมากเลยครับ นี่ครับถ้าเราดูแลได้ ช่วงอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับเขาได้สังเคราะห์แสงเต็มที่แล้วก็จะเจริญเติบโตเร็วนะครับ นี่ครับ เขียวมากเลยนะครับ ค่อนข้างเขียวสวยงาม นี่ครับ เขียวสวยงามมาก อยู่ในสวนของเราเนื่องจากว่าเราให้น้ำทุเรียนนะครับ หญ้ามันก็จะ เขียวดูเหมือนไม่แล้งนะครับแต่ว่าตาม ทุ่งท้องนาปกติที่ไม่ใช่สวนแล้งมากเลยนะครับปีนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเดินชมรอบๆนะครับ ว่ามันแล้งขนาดไหนนะครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ชมทุเรียนงามๆไปก่อนนะครับ เดินไปเรื่อย นี่ครับถ้าใครดูแลได้ให้น้ำให้ปุ๋ยได้ช่วงนี้ เป็นโอกาสทองในการบำรุงทุเรียนนะครับ ที่สำคัญก็นะน้ำนะครับ ต้องมีแหล่งน้ำให้เพียงพอนะครับ นี่ครับถ้าดูแลได้จะ เขียวสวยอย่างนี้เลยครับทุเรียน อันนี้ก็เพิ่งรดน้ำเสร็จไปเมื่อกี้นะครับโซนนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมความแห้งแล้งนะครับวันนี้ อยู่ในสวนของเรามันดูเหมือนจะไม่แล้งเนาะ มันได้ความชุ่มชื้นจากการรดน้ำต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับสวยงาม นี่ครับแหล่งน้ำของเราก็ ก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องลุ้นต่อไป ถ้าอีกภายในสองเดือนฝนไม่ตกก็ อาจจะมีปัญหานะครับ แต่ก็ มันก็น่าจะมาเนาะภายในสองเดือนนี้ไม่ตกมันก็ ก็จะเกินไปเนาะ คอยดูพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับพยากรณ์อากาศว่าจะพายุฤดูร้อนจะมา ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่านะครับ ปีนี้รู้สึกว่าฝน ตกยาก นี่ครับ ต้นทุเรียนสวยๆ เนี่ยครับพา ออกดูตามทุ่งนาครับแล้งมากเลยนะครับ นั่นนะครับ แล้งมากจริงๆครับ นะครับแต่ว่าถ้าเข้ามาในสวนเราก็จะ มีความแตกต่างนะครับมันจะเขียว แล้วมองออกไปข้างนอกนู้นก็ แห้งมากครับ อันนี้ข้อดีของการทำสวนก็คือมันช่วยทำ สร้างความชุ่มชื้น ให้แก่โลกเรานะครับ นี่ครับต้นทุเรียนกำลัง งาม นี่ครับ ถ้าเกิด มีคนทำสวนเยอะๆเนาะ มันก็ก็คงจะมองไปมันคงจะเขียวนะครับมันจะไม่แห้งแล้งอย่างนี้นะครับ นี่ครับทุ่งนา ปีนี้ก็น่าจะ แห้งแล้งที่สุดในรอบหลายปีอยู่นะครับ ว่าปกติ ถึงช่วงสงกรานต์นี้ฝนก็ลง อย่างน้อยก็สองสามรอบแล้วนะครับ แต่ปีนี้ยัง ยังไม่เท่าไหร่ มาก็มากระปิดกระปอยนิดหน่อย นี่ครับ สวนของเรา เขียวนะครับ นู่นครับ <laughs> ด้านขวามือ ด้านขวามือทุ่งนา แห้งแล้งมากครับ วัวแทบจะไม่มีหญ้ากินแล้วครับตอนนี้ วัว หญ้าแห้งหมด วัวไม่มีหญ้าจะกินครับตามทุ่งนา นั่นนะครับ แต่ดินมีแต่ หญ้าแห้งๆฟางแห้งๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเสริมความแข็งแรงของรั้วลวดหนาม ให้แข็งแรงเป็นพิเศษครับเพราะว่า เนื่องจากไอ้สวนของเรา เป็นจุดเดียวที่มันเขียวเนาะ โอ้อันนี้วันนั้นวัวเข้าสวนนะครับชน กิ่งทุเรียนหัก ก็คือไอ้บัว เห็นสวนเราเขียวๆก็จะน้ำลายไหลเลยนะครับเพราะว่าข้างนอกมันแห้งแล้ง หญ้าไม่มีจะกิน ถ้าเกิดล้อมรั้วไม่ดีนี่ เรียบร้อยนะครับ อันนี้มัน มีวัวมามุด ประมาณสองวันแล้วครับเราก็เลยได้มา ทำการ ซ่อมรั้ว เพิ่มลวดหนามให้ ทีเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับแหล่งน้ำของเรา จะรอดหรือไม่นะครับ แล้วแต่ฟ้าฝนจะเมตตานะ น้ำก็ยุบลงไปเยอะนะครับแต่ก็ยังดีที่เราได้ขุด ร่องลึกไว้นะครับ ถ้าใครจะทำสวนให้เน้นขุดให้ ใหญ่ให้ลึกไว้นะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ครับเหลือดีกว่าขาดครับ ถ้าช่วงมัน วิกฤตขึ้นมาไม่ไม่มีแหล่งน้ำคือเราก็เจ๊งเลยนะครับ เนี่ยเกิดทุเรียนกำลังงามๆอย่างเงี้ยถ้าเกิด ฝนไม่ตกแหล่งน้ำไม่พอนี่ ก็คือ เราก็เสียเวลาเปล่านะครับ อย่างผมนี่ก็ยังดีมีน้ำประปาอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่า น้ำไม่พอจริงๆนี่ เอาประปารดนะครับลงทุน ลงแรงแล้วก็เสียเวลาหน่อยครับ นู่นนะครับ โอ้ทุ่งนาแห้งแล้งมากครับ แล้งจริงเลยครับ อันนี้น่าจะแล้งเหมือนกับ เรื่องเล่าภาคอีสานของเราไอ้สมัย ก่อนนะครับที่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าภาคอีสานเราแล้งมากแต่มันแล้งจริงครับน่าจะประมาณนี้แหละครับ ฝนไม่ตกดินแห้งผาก แดดร้อนระอุครับ แต่มองไป ในสวนของเราก็ สดชื่นใช้ได้นะครับ แต่ก็ลุ้นฝนครับ รอฝนอยู่นะครับแต่ว่า ก็น่าจะใกล้มาแล้วมั้ง คง รออีกไม่นาน นี่นะครับแหล่งน้ำ ถ้าถ้าขุด สระเล็กๆสงสัยเจ๊งไปแล้วนะครับนี่ นี่ผมขุดคลองเยอะมากครับ ขนาดนั้นยัง ยุบลงไปเยอะนะครับ นู่นนะครับยุบลงไปลึกเลย นะครับ ข้างในเขียว แต่มองไปด้านนอก ดูสิครับ โอ้ แตกต่าง แตกต่างมาก ต้นทุเรียนก็กำลังงาม ใช้ได้เลยช่วงนี้ อากาศร้อนๆนี่แหละครับดี พอจะมีน้ำเพียงพอครับ แล้วก็ ดูแล ให้ปุ๋ยครับ แล้วก็ช่วงนี้ แมลงมันระบาดนะครับ ก็ ให้อ่า ดูแลเรื่องแมลงนิดนึงนะครับ ไม่ให้ใบเสียหายครับ นี่ครับ ออกยอดดีมาก นะครับ สังเกตดูช่วงอากาศร้อนๆนี้ก็แตกยอดดีแต่ว่าใบเขาจะไม่ไม่กว้างมากนะครับ เพราะว่าแสงเยอะ อ่า การที่แสงเยอะเขาอ่า แสงเพียงพออยู่แล้วใบเขาก็ จะ อ่าแคบแค่ใบแคบๆนี่ก็คือเขาเพียงพอแล้วครับเขาปรับตัวเป็นแบบธรรมชาติของเขานะครับ แต่ถ้าหน้าฝนช่วงแดดน้อยๆแสงไม่ค่อยจะพอ ใบก็ จะ ขยายใหญ่ครับ เขาปรับปรับตัวเองได้นะครับ ตามธรรมชาติเขานะครับ ต้นไม้ ตอนนี้ยังไม่งามเท่าไหร่ ส่วนใหญ่งามครับ แต่ก็มีส่วนน้อยที่มันตั้งตัวยังไม่ได้ เกิดปัญหา ดินแฉะดินอะไร แล้วก็กำลังฟื้นตัวก็มีนะครับ นี่ครับคลองน้ำของเรา ต้นนี้ก็งามนะครับ ต้นนี้ก็ตั้งตัวได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะ งามนะครับ นู่นครับ ชมความแห้งแล้งของภาคอีสานปีนี้นะครับ นู่นนะนอก นอกรั้วผมไป มีแต่หญ้าแห้งฟางแห้ง อันตรายไฟลามทุ่งเหมือนกันนะครับ นี่ผมก็กลัวอยู่เหมือนกัน ไฟเข้าสวนนี่เรียบร้อยเลยครับ จะลวกต้นทุเรียน นะครับ สวนผมก็จะ เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะอยู่ตรงกลาง มีน้ำล้อมรอบนะครับ แต่ข้างนอกก็ก็ปลูกเหมือนกัน แดดก็ร้อนในต้นทุเรียนก็งามได้ใจจริงๆครับช่วงนี้ นู่นนะครับ สุดยอดมากเลย ออกยอดเขียวสวย ทางโน้นต้นเงาะนะครับ เงาะ นี่ครับ เขียวงามมากเลยช่วงนี้ เนี่ยครับดูการออกยอดแต่ละต้น อลังการนะครับ ต้นนี้ก็ทรหดมากเลยครับกำลัง กำลังตั้งตัวได้ครับกว่าจะตั้งตัวได้ เจอท็อปเจออะไรไปบ้างครับ เขาก็สู้มา อันนี้ก็น่าจะฟื้นตัวแล้วนะนี่ กำลังจะสวยแล้ว ต้นนี้แต่ก่อนก็คล้ายกับต้นเมื่อกี้ครับนี่แต่ตอนนี้งามแล้วนะครับ ก็ตั้งตัวได้แล้วก็ไปเร็ว นี่ต้นนี้ก็กำลังตั้งตัวได้ครับนี่ ยอดมาแล้ว ต้นนี้อลังการ อลังการมาก สวยเกือบทุกต้นนะครับ พวกนี้ก็ เริ่มตั้งตัวได้ นี่เอาปลูกจากไซส์เล็ก กำลังตั้งตัวครับต้นส้ม สวยงามครับ อันนี้ก็สวยงาม นี่ก้านยาวต้นนี้ก็ทรหดนะครับ ก้านยาว ผมไม่ค่อยจะถูกกันกับทุเรียนก้านยาวเลยครับปลูก ปลูกไม่ค่อยโต แต่ต้นนี้ก็น่าจะตั้งตัวได้แล้วแหละครับนี่ อ๋อต้นนี้ใบอลังการมาก ครับสวยงาม ครับวันนี้ก็พาเดินชมต้นทุเรียนที่ สวนตำบลนาดีของผมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ